สวัส <laughs> สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ KTAM Economic Outlook ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมนะคะ อยู่กับกระแตวรวรรณตินราค่ะ สัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าต้นสัปดาห์จะได้รับอานิสงส์มาจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเห็นถึงโมเมนตัมเชิงบวกทางฝั่งของเอเชียกันอยู่เหมือนกัน เปิดตลาดมาก็เห็นเขียวๆกันเยอะเลยนะคะ รวมไปถึงทางฝั่งของตลาดหุ้นไทยด้วย ก็ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์นี้ค่ะ มาวิเคราะห์กันนะคะกับทางดร.ป๊อปหรือดร.สมชัยอมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยกันค่ะ สวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแตสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ดร.ป๊อปค่ะสัปดาห์ที่แล้วนี่ดูเหมือนว่าจะมีโมเมนตัมเชิงบวกส่งมาถึงวันจันทร์นี้เลยนะคะ งั้นสรุปของสัปดาห์ที่แล้วให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าเป็นสัปดาห์ที่ดาวโจนส์ปิดเหนือ 40,000 จุดครั้งแรกด้วย
ใช่ครับก็จริงๆหลาย index ก็ทำ all time high มันมีวันหนึ่งนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง Major Index ทั้ง 3 ตัวของสหรัฐนะครับก็ทำ all time high พร้อมกันก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีนะครับถ้าดูทั้งสัปดาห์ ACWI ก็บวกเพิ่มเติมกลับเข้ามานะครับตัวดัชนีหุ้นทั่วโลกเนี่ย MSCI ACWI ก็บวกเข้ามา 1.7% แต่รอบที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่ออกมาทางด้าน Emerging Market มากกว่า นะครับเราเห็น Emerging บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดี 2.7% คือ emerging market ที่เป็นดัชนี MSCI เนี่ยมันมีผลจากทั้งตัว index ของมันตัวราคาหุ้นของมันแล้วก็ตัวเรื่องของค่าเงินด้วยนะครับมันก็เลยเวลา สวิงเนี่ยมันจะสวิงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะอย่างฮั่งเส็งนี่บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว 3.2% ก็ ตอบสนองกับมาตรการที่ออกมานะครับถามว่าอีเวนท์ที่เกิดขึ้นคือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนติดตามเรื่องเงินเฟ้อเป็น หลักเลยนะครับว่าเงินเฟ้อจะออกมาเป็นอย่างไรเงินเฟ้อจะชะลอลงหรือยังถ้าชะลอลงแล้วมันก็จะมีความหวังเรื่องของเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยกลับคืนมานะครับปรากฏว่าคือตัวที่ประกาศก่อนเป็นเงินเฟ้อทางด้านผู้ผลิตนะครับก็คือ PPI ประกาศออกมาเสร็จปั๊บปรากฏว่ามันสูงกว่าที่คาดนะครับก็นักวิเคราะห์คาดการประมาณสัก 0.3 ตัวเลขออกมาประมาณสัก 0.5 month on month นะครับก็อาจจะทำให้ตลาดยัง อึมครึมนิดนึงนะครับแต่ปรากฏว่าพอตัวเลข CPI ออกมาเนี่ยเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภคเนี่ยซึ่งมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเลขการตัดสินใจเงินเฟ้อเรื่องการตัดสินใจเรื่องของดอกเบี้ยมากกว่าเนี่ยปรากฏว่าตัวเลข CPI ออกมาค่อนข้างดีนะครับก็ออกมา 0.3% month on month เหมือนกันทั้ง headline ทั้ง core นะครับก็ตัว core เนี่ยค่อนข้างตัว core เนี่ย in line กับที่นักวิเคราะห์คาดนะครับแต่ตัว headline เนี่ยตอนแรกนักวิเคราะห์คาดไว้ 0.4% ก็มาถือว่าต่ำกว่านะครับมันก็เลยเป็นเหมือนว่าเป็น catalyst ให้กับตัว ความหวังนะครับในเรื่องของการที่เฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับก็ ไอ้เรื่องของการเฟดลดดอกเบี้ยก็เริ่มกลับมานะครับยิวก็ปรับตัวลดลงแล้วก็เลยเป็น sentiment ในเชิงบวกสำหรับตลาดหุ้นได้เหมือนกันนะครับ คือนอกจากเรื่องของสหรัฐในเรื่องของตัวเงินเฟ้อแล้วเนี่ยฝั่งจีนก็มีมาตรการออกมานะครับออกมาต่อเนื่องนะครับก็อย่างล่าสุดก็เป็นมาตรการในการลด down payment นะครับ ก็มีการลดทั้งในส่วนของบ้านหลังแรกบ้านหลังที่2นะครับก็ลดลงไปอย่างละประมาณ 5% แปลว่าคนจะซื้อบ้านเนี่ย ต้องเอาเงินมาลงเนี่ยน้อยลงนะครับเงินต้นมาลงน้อยลงงั้น มันก็ทำให้คนสามารถที่จะซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของตัวดอกเบี้ย mortgage rate เนี่ยดอกเบี้ยเงินสินเชื่อบ้านเนี่ย สินเชื่อซื้อบ้านเนี่ยก็มีการปรับลดลงนะครับคือปรับ minimum ลงการปรับ minimum เนี่ยมันก็เหมือนว่าเปิดทางให้ดอกเบี้ยเนี่ยสามารถที่จะลดลงได้มันก็ยิ่งช่วยทำให้ตัวคนที่จะซื้อบ้านเนี่ย
ง่าย
สามารถซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
และแถมมีมาตรการในส่วนของตัวที่เปิดทางให้กับรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อ property เนี่ยที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยที่พัฒนาแล้วแต่ ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อได้แล้วก็เอามาทำเป็นบ้านราคาถูกนะครับ affordable homes เนี่ยเพื่อที่จะเหมือนทำให้แบบตัวโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันสามารถรันต่อไปได้งั้นเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยเป็น sentiment ในเชิงบวกสำหรับตลาดหุ้นจีนในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ตลาดจีนเนี่ยอย่างที่บอกครับเสียงบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ 3% กว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
และ sentiment เชิงบวกแบบนี้เนี่ยนอกเหนือไปจากสภาวะเศรษฐกิจที่ดูดีขึ้นการคาดการณ์ของตลาดที่ดูมุมมองจะดีขึ้นแล้วค่ะเกี่ยวข้องกับการแถลงของคุณโจมพาวเวลเมื่อวานด้วยไหมคะ
ก็ ถามว่าคุณเจอโรมพาวเวลหลังๆก็ พอคาดการณ์ได้ นะว่าคุณเจอโรมพาวเวลจะพูดอย่างไรเพราะว่ามันก็จะเป็น message ที่คล้ายๆกับที่พูดในหลังการประชุม FOMC ที่ผ่านมานะครับคือหลักๆก่อนหน้าที่เราจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย ตลาดค่อนข้างกังวลในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงมาในเดือนก่อนๆหน้านั้นนะครับตัวเลขเงินเฟ้อก็สูงเศรษฐกิจบางส่วนก็ยังดูดีอยู่นะครับมันก็เลยมีความกังวลว่าเอ๊ะตกลงดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต้องขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่าดอกเบี้ยที่ระดับ 5.25 ถึง 5% เนี่ยถ้าเงินเฟ้อมันยังไม่ลงถ้าเศรษฐกิจมันยังดีอยู่เนี่ยมันก็เอ๊ะสะท้อนภาพว่าเอ๊ะเงินเฟ้อมันยังคุมเข้มไม่พอหรือเปล่า
จบนะ
นะครับอาจจะต้องมีการบางส่วนก็จะกังวลว่าดอกเบี้ยมันจะต้องขึ้นหรือเปล่า คือ message ของคุณเจอโรม พาวเวลโดยทั่วไปก็บอกว่า higher for longer เราติดตาม data dependent ดูเรื่องเงินเฟ้ออะไรพวกนี้นะครับแต่คิดว่าตัวหลักๆที่เขาพยายามพูดในช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่การประชุมFOMC ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพยายามบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่น่าจะขึ้นนะ พอดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ยมันก็อย่างน้อยก็อาจตัดมุมนึงไปแล้วว่าไอ้ที่จะมาเซอร์ไพรส์ตลาดว่าดอกเบี้ยขึ้นต่อเนี่ยมันไม่มีนะครับ แต่เขาก็พยายามย้ำว่าดอกเบี้ยเนี่ยมัน higher for longer ผลกระทบจากดอกเบี้ยสูงมันยังไม่เห็นชัดนะครับก็ ซึ่งมันก็เริ่มมาเห็นในช่วงตัวเลข CPI ที่ประกาศสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่บอกว่า ผลของดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยมันเริ่มที่จะเห็นผลแล้วนะเพราะว่า CPI ในส่วนที่ลดลงเนี่ยมันก็ลดลงในสายหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวเงินดอกเบี้ยแล้วเหมือนกันนะครับอาทิเช่น
ค่ะ อืม
Service บาง sector ก็เริ่มที่จะลงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งในเรื่องของอาหารอยู่ยานะครับในเรื่องของตัว ราคาสินค้าทั่วไปโดยเฉพาะราคารถซึ่งก่อนหน้านี้มันพุ่งขึ้นไปแรงเนี่ยจากปัญหาในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานว่าผลิตไม่ได้เนี่ยตอนนี้มันก็เห็นสัญญาณชัดเจนว่ามันลงนะครับแปลว่าผลจากดอกเบี้ยสูงเนี่ยมันเริ่มที่จะส่งเข้ามาแล้วหรืออาจจะเหลืออีก component 2 component นะครับก็คือเรื่องของราคาบ้าน นะหรือค่าเช่าบ้านเนี่ยมันยังถือว่าเป็นตัวที่ลงยากมันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้เฟดเนี่ยพยายามออกมายืนยันนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะต้อง higher for longer หน่อยนะครับก็ต้องติดตามอีกหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องเศรษฐกิจ นะครับแต่ยังไงก็ตามเราในมุมมองเราก็คิดว่าเฟดน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้ในปีนี้เหมือนกันนะครับมุมมองเรายัง3ครั้งอยู่นะครับแต่ตลาดก็เริ่มช่วงก่อนหน้านี้ก็ผ่อนไปละเหลือแค่2ครั้งอาจจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนแต่พอหลังจากตัวเลข CPI ออกมาเนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาใหม่นะครับว่าโอกาสอาจจะเป็น2ครั้งในปีนี้เหมือนเดิม นะครับแต่อาจจะเร็วขึ้นเริ่มจากเดือนกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ตลาดก็เริ่มมี price in ในเรื่องว่าดอกเบี้ยมันอาจจะลดเร็วขึ้นเนาะมันก็เลยเป็นมุมมองที่ดีของสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงนี้นะครับ
ซึ่งรวมถึงทางฝั่งของตลาดหุ้นไทยด้วยเลยนะคะ เพราะว่าของเราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เพื่อนๆในตลาด emerging market เราอะก็มีการปรับตัวขึ้นกันได้ก่อนไปแล้ว ไทยเราเองอาจจะยังแบบดูตามเข้ามาอีกทีนึง แต่ว่าถ้าเราดูจากสถานการณ์ของเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วก็แอบรุ้นเหมือนกันนะคะว่าสัปดาห์นี้จะปิดเหนือ 1,400 จุดได้ ทาง KTAM เองมองต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดที่ laggard มากๆนะครับคือเวลาที่บางที catalyst มันมาหมดในทั่วโลกเนี่ยตลาดหุ้นเห็นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐยุโรปจีนหรือ North Asia ต่างๆเนี่ยแต่ไทยจริงๆไม่ใช่แค่ไทยนะครับอาจจะรวมถึงประเทศอื่นๆใน region นี้ด้วยเนี่ยดูเหมือนว่าเป็น laggard ชัดเจนในปีนี้นะครับก็จริงๆประเทศไทยมันก็มีประเด็นเฉพาะตัวด้วยเหมือนกันนะครับคือเศรษฐกิจเราอย่างที่ทราบกันว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ จากหลายๆปัจจัยคือเรามีปัจจัยปัญหาระยะยาวอยู่แล้วในเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับความสามารถในการแข่งขัน การฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟื้นตัวนะครับแต่เทียบกับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะอย่างคนที่ดาวเด่นมากๆในปีนี้เนี่ยก็คือญี่ปุ่น ในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยคนเยอะมากๆนะครับเวลาถ้าเกิดใครไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะแต่ไทยก็ฟื้นตัวแต่อาจจะฟื้นตัวช้าหน่อย และเราก็มีปัญหาในเรื่องของพรบงบประมาณที่ล่าช้ามาจริงๆ ครึ่งปีงบประมาณแล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็อันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เลยเป็นจุดที่เรียกว่าอาจจะตลาดหุ้นไทยดูไม่ค่อยน่าสนใจในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่เราคิดว่าในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยภาพต่างๆเหล่านี้มันน่าจะเปลี่ยนไปน่าจะดีขึ้นนะครับ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมีการประกาศตัวเลข GDP ของไทยในช่วง
อืม
ไตรมาส 1ออกมานะครับต้องบอกว่าตัวเลขดูดีเลยทีเดียวนะครับคือไตรมาส
ค่ะ
4เราขยายตัว 1.7% นะครับคนคาดว่าตัวเลขไตรมาส 1เนี่ยน่าจะอยู่แถวประมาณสัก 0.8 0.9 เนี่ย
อืม
ปรากฏตัวเลขมันออกมา 1.5% นะครับ
โอ้
เรียกว่าสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเยอะเหมือนกัน เราประเมินไว้ประมาณสัก
ค่ะ
1.2 ก็ยังดีกว่าที่เราคาดเหมือนกัน นะครับคือประเด็นคือไตรมาส 4เนี่ยตัวเลขมันQ on Q มันติดลบเหมือนกันนะครับ Q on Q มันติดลบไป 0.4% ที่กังวลแม้กระทั่งเราเองก็จุดหนึ่งเราก็กังวลเหมือนกันว่ามันจะติดลบ Q on Q เนี่ย 2 ไตรมาสติดต่อกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูในเราอย่างเห็นเนี่ยเกษตรมันก็แย่นะครับเพราะว่าภัยแล้งอุตสาหกรรมก็แย่อยู่แล้ว
อะไรมาก ค่ะ
service เราไม่แน่ใจว่าจะดึงขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน ปรากฏตัวเลขที่ออกมาอย่างที่เรียนว่า
อืม
โต 1.5% year on year นะครับบวกไปถึง 1.1% Q on Q จากตอนแรกที่คนคิดว่าจะติดลบปรากฏว่าบวกได้ค่อนข้างดีนะครับหลักๆก็มาจากตัว service เป็นหลักนะครับก็ service ถือว่าเป็นภาคที่เรียกว่าดึงทุกอย่างขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับก็แต่ถ้าดูเป็นในเรื่องของฝั่งอุปสงค์นะครับทางด้าน consumption เนี่ยถือว่าโตได้ดีต่อเนื่องนะครับอย่างการบริโภคบ้านเราเนี่ยก็ขยายตัวไปต้อง 6.9% ชะลอลงเล็กน้อยจากไตรมาสก่อนหน้านั้นที่อยู่ 7.4 นะแต่ตัวเลข 6.9 ก็ถือว่า ขยายตัวสูงมากๆหลักๆก็จะไปขยายตัวในเรื่องของการกินการอยู่การใช้จ่าย เน้นในเรื่องของภาคการบริการนะครับมันเลยทำให้ Service Sector เนี่ยโตได้ค่อนข้างดีแต่อาจจะต้องมีจุดระวังนิดนึงก็คือเรื่องของการใช้จ่ายพวก Big Ticket Item เนี่ยเรื่องของ auto เนี่ยเราก็เริ่มเห็นสัญญาณชะลอลงเหมือนกันนะครับแต่ถ้าภาพรวมๆก็ถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับการลงทุนภาคเอกชนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เด่นขึ้นมาเหมือนกันนะครับโตขึ้นมาตั้ง 4.6% year on year นะครับก็อันนี้ก็สะท้อนภาพในเรื่องของตัวการที่เริ่มมี FDI เข้ามามีการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของตัว EEC พวกนั้นนะครับก็เราเริ่มเห็นการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยที่ปรับตัวดีขึ้นซึ่งจุดนี้เราคิดว่าน่าจะดีขึ้นต่อเนื่องถ้าเกิดเราเห็นตัวมาตรการภาครัฐออกมาในเรื่องของเม็ดเงินครับ เม็ดเงินภาครัฐที่ออกมามันจะทำให้เม็ดเงินตรงนี้มันไหลเวียนดีขึ้นนะครับ การ ภาคการท่องเที่ยวหรือว่าตัวถ้าดูภาพรวมๆก็เรื่องของการส่งออกภาคการบริการเนี่ย การส่งออกที่เกี่ยวข้องการบริการเนี่ยมันก็ยังโตได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเกือบ 25% เลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีงั้นมันก็เลยเป็นตัวเหล่านี้แหละก็เป็นตัวที่ดึงเศรษฐกิจขึ้นทำให้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเชิงบวกนะครับแต่ตัวที่มันแย่ใน quarter ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ ตลาดก็รับรู้ไปมากแล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องของการส่งออกสินค้าตัวเลขก็ติดลบลบประมาณสัก 2% นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาระยะยาวเหมือนกัน การใช้จ่ายภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบเม็ดเงินปกติ หรือว่าการลงทุนภาครัฐเนี่ยถือว่าลบไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้ก็สะท้อนภาพในเรื่องของตัวพรบงบประมาณที่ล่าช้านะครับตัวการใช้จ่ายภาครัฐลบไปประมาณสัก 2% การลงทุนภาครัฐลบไปประมาณสัก 27% ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอันนี้ก็ถึงได้พยายามพูดมาตลอดว่าไอ้พรบงบประมาณที่ล่าช้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ
อู้ ค่ะ
คือคิดง่ายๆว่าไอ้ตัวเลขรวมๆเนี่ยที่อยู่ที่ 1.5% ในไตรมาส 4 เนี่ย ถ้าขอแค่2
มา
component เนี่ยการบริโภคภาครัฐการลงทุนภาครัฐเนี่ยขอแค่ growth เป็นศูนย์เนี่ย เราน่าจะเห็น growth ของไทยเนี่ยประมาณสัก 3.6% เลยทีเดียว ซึ่งเราจะเห็นภาพตรงนี้ในช่วงครึ่งหลังปี
ในไตรมาสสอง อ๋อ
หลังจากที่งบประมาณมันผ่านมีเม็ดเงินออกมาเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมีมุมมองที่ positive สำหรับตลาดหุ้นไทยเศรษฐกิจไทยและจริงๆก็ตลาดหุ้นไทยเหมือนกัน ในช่วงไตรมาส 2เนาะแล้วน่าจะเห็นตัวเลขที่ ดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวครึ่งหลังปีเราอาจจะเห็นตัวเลข 3% เนี่ยคิดว่าได้เห็นอยู่แล้ว
อืม
4% 5% เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันในเชิง GDP growth นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะทำให้ความคึกคักสำหรับตลาดหุ้นมุมมองสำหรับ นักลงทุนต่างชาติที่เคยเรียกว่าลืมตลาดหุ้นไทยไปเนี่ยอาจจะต้องหันกลับมามองเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเราเชื่อว่า upside ในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยน่าจะมี sizable เหมือนกันนะครับเรามอง target ปีนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 1,500 นะครับก็ถ้าดูทั้งปีอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ถ้ามองจากจุดนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าพอประมาณเหมือนกันนะครับเกือบ
ร้อยกว่า
10% เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีมุมมองที่ค่อนข้างเป็นบวกสำหรับตลาดหุ้นไทยเหมือนกันแต่แน่นอนมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ 2-3 ประเด็นเหมือนกันนะครับก็ต้องดูเรื่องทั่วโลกว่ามันมี ข่าวอะไรยังไงหรือเปล่าเรื่องของ geopolitics ซึ่งอันนี้กระทบทั่วโลกอยู่แล้วนะครับหรือว่าแม้กระทั่งตลาดหุ้นไทยความหวังของเราเนี่ยก็คือเรื่องของตัวงบประมาณที่ออกมาตัวท่องเที่ยวที่น่าจะดีขึ้นก็ต้องคอยติดตามว่างบประมาณที่ออกมาเนี่ยจะสามารถเร่งเบิกจ่ายได้แค่ไหน โดยเฉพาะมี
อืม
เรื่องของ Digital Wallet ที่ต้องการใช้เงินที่มัน ค้างปีเนี่ย มันอาจจะทำให้เรื่องของ incentive ในการเบิกจ่ายเนี่ยมันน้อยลงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูตัวเลขเหมือนกันแล้วก็เรื่องภาคการท่องเที่ยวนะครับว่าการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนในช่วงข้างหลังปีเพราะเราต้นปีเราเห็นแล้วว่า
อืม
ช่วงตรุษจีนเนี่ยมันดีมากๆนะก็ต้องรอดูว่าช่วงปลายปีที่เป็นช่วงไฮซีซั่นแล้วเนี่ย นักท่องเที่ยวเราจะกลับมาหรือเปล่านะครับเหล่านี้ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องคอยติดตามนะครับ
งั้นรวมๆแสดงว่าตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนตัมหรือเป็นจังหวะที่เราสามารถทยอยกลับเข้าไปลงทุนได้เพื่อลุ้นการเติบโตในช่วงครึ่งปีหลังใช่ไหมคะ
ใช่คือถ้ามองเป็น tactical นะครับเราก็เชื่อว่าในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีนะครับก็อาจจะเป็นจุดที่ทยอยเข้าไปสะสมได้โดยเฉพาะคนที่ ต้องการลงทุนใน tax saving fund นะครับก็
อ่า
อาจจะมองว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่เหมาะสมเข้าไปทยอยเก็บได้แล้วเหมือนกันนะครับ
โอเค งั้นนอกเหนือไปจากทางฝั่งของตลาดหุ้นไทยแล้วค่ะ ยังมีสินทรัพย์ไหนที่น่าสนใจเหมาะสำหรับการลงทุนในสัปดาห์นี้บ้างคะดร.ป๊อป
คือต้องบอกว่าในภาพรวมๆเนี่ยพอตัวเลขเงินเฟ้อมันออกมาดีคนเริ่มกลับมามองเรื่องของตัวเฟดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้เนี่ย ต้องบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยโดยเฉพาะดอกเบี้ยเฟดเนี่ยเป็นตัวที่ drive ทุกตลาดเหมือนกัน นะเป็นโมเมนต์
ค่ะ
จังหวะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงดีแทบทุกตลาด
สินทรัพย์ไปหมดเลย
ใช่คือแต่ที่เราอย่างสหรัฐเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เรามีความระมัดระวังเนี่ย พอมันโมเมนตัมเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็กลับมาเรียกว่าสหรัฐก็กลับมาอยู่ในกลุ่มที่สามารถลงทุนได้เหมือนกัน นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังชอบยุโรปอยู่เราก็ยังชอบจีนอยู่นะครับโมเมนตัมของจีนเราเชื่อว่ามาตรการต่างๆที่เข้ามาเนี่ยมันน่าจะช่วยเหลือได้แล้วก็ตลาดหุ้นไทยอีกเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ
โอเคค่ะ งั้นสำหรับสัปดาห์นี้ประเด็นอื่นๆล่ะคะ มีอะไรที่ต้องติดตามกันต่อไหมคะ
ก็ถ้าดูในเชิงตัวเลขของไทยคงจบแล้วในเรื่องของ GDP ที่ประกาศมาเมื่อเช้านะครับของต่างประเทศก็จะมีพวกService PMI เรื่องของตัวบ้านในสหรัฐอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่เมเจอร์เท่าไหร่นะครับคงต้องติดตามผลประกอบการอีกตัวหนึ่งนะครับจริงๆช่วงนี้มันอยู่ช่วงท้ายๆของ earning season ของไตรมาสหนึ่งแล้วแต่ตัวที่มักจะประกาศช้ากว่าชาวบ้านคือ NVIDIA นะครับแล้วก็เป็นตัวที่เรียกว่าน่าจะมีผลกระทบต่อตลาดได้เยอะเหมือนกันนะครับคือถ้าผลประกอบการออกมาดีหุ้นกลุ่ม
แบก ค่ะ
AI ก็น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องคอยติดตามตัวNVIDIA เป็นหลักนะครับน่าจะประกาศมาวันพุธนะครับแล้วก็มีตัวเฟดที่จะออกมาพูดช่วงนี้ก็จะออกมาพูดเยอะหน่อยคือผ่านพ้นช่วง silent period ไปแล้วช่วงนี้ก็จะพูดเยอะหน่อยแล้วก็จะมีตัวFOMC Minute นะครับจากการประชุมไปเมื่อวันปลายเดือนที่แล้วแล้วก็30 เมษายน 1 พฤษภาเนี่ยแล้วก็น่าจะมีการประกาศตัว FOMC Minute เนี่ยวันพฤหัสนี้นะครับก็คงต้องดูรายละเอียดว่าเขาตอนที่เขาประชุมเนี่ยเขาพูดอะไรกันอย่างไรมีแนวโน้มมันจะขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ก็คงต้องดูจากตัว minute ตัวนั้นนะครับ
โอเคครบถ้วนค่ะ ติดตามมาต่อในเรื่องของตัวผลประกอบการนะคะ แล้วก็อย่างประชุมผลการประชุม FOMC ก็น่าติดตามเหมือนกันจะได้ดูถึง detail รายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเราค่อยมาติดตามกันต่อทีละกันนะคะ ว่าประมวลภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง และจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไปจากสัปดาห์นี้บ้าง แต่วันนี้ค่ะ แต่แล้วก็ดร.ป๊อปต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ